สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จ้ากำลังสิลากพ่วงรถไถคันนี้ไปส่งลูกค้าอยู่ตำบลนาทรายอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีค่ะลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นแบบล้อคู่ดั้มได้จ้าขนาดของพ่วงคันนี้สูงอยู่เมตรเมตรยี่สิบค่ะกว้างเมตรเก้าสิบยาวสามเมตรห้าสิบจ้าลูกค้าเพิ่นต้องการสเปคนี้เล่าบนสีฟ้าถอดได้จ้าหลังลูกค้าเพิ่นจะให้เพิ่มเสา เสาที่เห็นอยู่ข้างในค่ะสีต้นจะใส่เป็นเหล็กล่างน้ำหนาสามค่ะลูกค้าเพิ่นสร้างแบบนี้เหล้าสีเหลืองๆด้านล่างสามารถเหยียบปีนว่างของได้ค่ะเปิดได้สามทางเหมือนทุกๆขั้นที่ผ่านมาค่ะและกะด้านท้ายก็เปิดได้ลูกค้าต้องการแบบนี้ค่ะสีข้างในกระบะเขียวข้างนอกสีส้มจ้า ใส่เพล รถหกล้อลอยสิบจ้าเป็นยางเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดลูกค้าคนใดอยากได้ยางไม่สามารถแจ้งช่างบอยเพิ่นได้เด้อจ้าช่วงล่างกะเหมือนทุกๆขั้นที่ผ่านมาค่ะจะใส่เป็นเหล็กล่างน้ำหนาสามกับหนาสี่เป็นโต safety ให้ แล้วก็ขั้นนี้ก็จะมีบันไดปีนแบบนี้ค่ะลูกค้าเพิ่นก็จะให้เจาะช่องลม อ่าแบบนี้ให้เพื่อเวลามองข้างหลังเวลาแบบอ่าใส่รถไถอยู่ก็จะได้มองเห็นข้างหลังคือขั้นนี้ที่เจาะคือคือว่ามันสูงค่ะมันจะสูงกว่าทุกขั้นมันสูงเมตรยี่สิบค่ะมีบันไดแบบนี้ให้พร้อมจ้าลูกค้าคนใดสนใจกะให้โทรมาสอบถามช่างบอยเพิ่นได้เด้อจ้า อ่าเบอร์โทรช่างบอยกะศูนย์ หก สอง สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง อูช่างบอยเพิ่นตั้งอยู่บ้านหนองโนตำบลวังยาวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าคนใดสนใจถ้าเกิดจะสั่งซื้อช่วงนี้กะ คิวก็จะเป็นเดือนมิถุนายนเด้อค่ะเพราะว่าเดือนพฤษภามันหนาจะเต็มเราก็สามารถเฮ็ดส่งทันตามกำหนดได้เด้อจ้า ก็ให้โทรเขามาสอบถามช่างเพิ่นได้เด้อจ้า คันนี้อยู่ราคาประมาณ หาหมื่นกว่าบาทอะค่ะเพราะว่ามันมีค่าขนส่งพร้อม ราคาแต่ละคันก็จะบ่เท่ากันนะคะเพราะว่ามันจะขึ้นอยู่กับไก่ไก่หรือว่าลูกค้าต้องการเพิ่มอันใดคันนี้เพิ่นจะให้เพิ่มเหล็กเป็นเสาสีต้นค่ะ เดี๋ยวเฮา ไปชมคลิปหน้านะคะคลิปหน้าเจอกันจังหวัดอุดรธานีคือกันจ้าขอบคุณลูกค้าทุกคนที่เปิดเบิ่งคลิปของอูช่างบอยดูทิปจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า